ผมฝันอย่างนี้ครับ ก็มีคนหลายคนมาบอกว่านะครับ เป็นฝันที่ดีมากๆเลยนะครับ ฝันอย่างนี้ เพราะว่าช้างเนี่ยเหมือนเป็นพาหะ ของพระราชาขององค์เทพเทวดานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าช้างมาสักการะอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเหมือนว่าผมบวชจิตนะครับ ก็มีน้องบอกว่าบวชจิต ท่านว่าอาจารย์กำลังบวชจิตใช่ไหมนะครับ ก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือผมรักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์นะครับ ผมจะไม่มี เรื่องที่แบบ เหมือนชาวบ้านเขานะครับพูดง่ายๆครับ ไม่มีการทะเลาะนี่ผมจะไม่มีเลยนะ ผมไม่เคยโกรธใครมานานหลายปีนะครับ ผมไม่เคย ที่จะไปทะเลาะกับใคร ไม่เคย โกงใครพอแล้วนะครับ ผมหยุดทุกอย่างแล้ว ไม่เอาเปรียบใคร นะฮะเราอยู่แบบ อยู่กับองค์เทพเทวดา ถ้าผมไปทำฝืนทำอย่างนั้นนะครับ ผมโดนทำโทษแน่นอนนะครับ ท่านก็ห้ามผม ล่าสุดนี้องค์ปู่ศรีสุทโธยังมาบอกเลยว่า ถ้าผมมีความโลภเมื่อไหร่ ต้องแลกกับชีวิตนะครับ คือผมจะไม่ทำตรงนั้นนะครับทำไม่ได้ องค์เทพท่านห้ามทำก็คือห้ามทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนว่าจะมีโชคก้อนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ ในหลายท่านก็พูดว่าประมาณนั้นหรือเปล่า ก็รออยู่โชคก้อนใหญ่นะครับ แต่ก็รู้นะครับว่ายังไงก็ต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรง ถึงผมอยู่กับองค์เทพก็จริง ผมก็ยังไม่ได้รวย ผมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ ปู่ก็มาบอกเลยว่าให้ขยันหมั่นเพียรให้ตั้งใจให้อดทนทำอย่างจริงจังใส่ใจกับทุกเรื่องที่ทำ นะครับ ผมก็เนี่ยครับก็มาบอกเพื่อนๆต่อพี่น้องต่อนะครับว่าทำอะไรก็ช่างให้ใส่ใจที่สุดครับทำอย่างจริงจังและตั้งใจ นะครับ ผลลัพธ์มันออกมายังไงก็ต้องดีกว่าเดิมแน่นอน นะครับ งูขยับแล้วเข้ามาหาไม่รู้จะเป็นอะไร งูขยับแล้วนะครับ คุณลัคนาพรนะครับ ถ้างูเราก็รู้นะถ้าผู้หญิงฝันเห็นงูก็ ครูพูดอยู่เรื่องเดียวนะ <laughs> เนื้อคู่คู่ครองนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ นะครับ ผมก็เรื่องทำนายฝันผมก็ยังไม่เก่งนะ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องศาสตร์นี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมฝันเมื่อคืนเนี่ยทำไมผมถึงคิดว่าเป็นเรื่องนี้ เพราะความรู้สึกมันมา เหมือนท่านมาบอกเลยว่า เมื่อได้ทำสักทีประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ทำสักทีท่านมาบอกหลายครั้งแล้วผมไม่ยอมทำ ไม่ใช่ไม่ยอมทำนะผมติดไอ นะครับ แล้วปุ๊บปั๊บมาผมก็หายไอทันทีทันใดแล้วเมื่อวันซืนนี่หายเลยนะครับ คือดีขึ้นทันทีทันใดเลย เมื่อวานเขาก็มาไลฟ์สดได้ แต่ก็มีไออยู่บ้าง แต่วันนี้ก็ดีขึ้นมากนะครับ แต่ก็ยังมีไออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับความฝันนะครับอันนี้คือความฝันเนาะเราเล่าความฝันให้ฟังนิดนึง นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพูดขอพูดเรื่อง ทำแท้งสักนิดนึงนะครับนะเพราะว่าพอดีผมโพสต์วันนี้นะจริงๆแล้วที่ผมโพสต์เนี่ย คือคนที่ติดบ่วงกรรมบ่วงนี้ก็ถือว่าบ่วงกรรมหนักนะเรื่องการทำแท้งนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าทำแท้งนะครับใครที่ถึงมีลูกกับคนที่ไม่ต้องการหรืออะไรนะที่ผิดพลาดอะไรต่างๆก็ช่างครับ ดูแลรักษาเขาเถอะนะครับดูแลเขานะครับการทำแท้งเหมือนการฆ่าคนนะครับฆ่าลูกของตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าฆ่าลูกในไส้นะครับ เป็นกรรมที่หนักมากนะครับเพราะว่าเด็กก็จะมีจิตที่อาฆาตแค้น เราจะทำมาหากินไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นพอมีเงินบ้างเงินก็ drop ลงหายลงนี่เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรา นะครับ ก็ต้องไปแก้กรรมตรงนั้นนะ ครับส่วนแก้กรรมยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการแก้กรรมการทำแท้งมันต้องเป็นทำเป็นพิธีนะครับต้องทำเป็นพิธีนะครับผมก็ ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะครับแต่พอรู้นะครับว่าองค์ปู่พาทำผมก็ทำนะครับส่วนมาก ทาง ล่างองค์ปู่จะผ่านทางล่างมาแล้วก็ทำพิธีให้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าท่านจะให้ผมหน้าที่หลักๆของผมคือนำคำสอนขององค์ปู่ มา ถ่ายทอดมาเป็นสารนะครับเป็นทูตส่งต่อสารนี้นะครับถึงลูกหลานปู่ทุกคนนะครับส่วนเรื่องนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของร่างปู่แล้วก็ปู่ก็จะเป็นคนทำท่านจะเป็นคนทำเองนะครับเนาะ นะครับก็ ถ้านะครับก็อย่างที่ผมว่านะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเรา ทำแล้วก็ต้อง บอกเขานะครับแล้วก็สำนึกผิดในเรื่องราวที่เราเคยทำมานะครับ จากหนักมันจะได้เป็นเบา โอเคนะครับเนาะ ถามมาได้นะครับถามมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีเรื่องราวดีแล้วก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สื่อสารกับองค์เทพเทวดาสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยจะเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ รับเปลี่ยนข้อมูลกันได้เพราะว่าอย่างที่ผมว่านั่นแหละ นะครับสิ่งลี้ลับมันไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติอย่างที่เราเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติเลยนะองค์เทพเทวดา ทุกคนตายไปก็คือดวงจิตดวงหนึ่งนั่นแหละนะครับตายไปแล้วกายหยาบก็ไปเผาก็เป็นเพียงขี้เถ้า นะครับส่วนดวงจิตวิญญาณเราเนี่ยหรือจิตใต้สำนึกของเราก็ไปเกิดใหม่แค่นั้นเองนะครับการตายไม่ใช่การหมดกรรมนะ คุณยังเอากรรมชั่วที่เราทำมาเนี่ย คุณต้องไปถ้าเป็นกรรมชั่วต้องไปสู่อบายภูมินะครับชั้นอบายภูมิชั้นอบายภูมิก็มีสี่ สี่ชั้นนะครับ แล้วก็มีเปรตอสุรกายนะครับ สัตว์เดรัจฉานแล้วก็ นรกนะครับ ก็ไปเลือกที่ลงนะครับ เดี๋ยว องค์พญายมท่านจะเป็นคนตัดสินเองว่าคนไหนจะไปอยู่ชั้นไหน คนไหนจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะประมาณนั้น นะ ยังโดนทำโทษในชั้นอบายภูมิแล้วนะครับ คุณมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย คุณจะเอากรรมเก่าที่ทำในชาติก่อนนะมาชดใช้ต่อนะครับ นั่นแหละครับ คือเราทำชั่วในชาตินี้นะไปชาติหน้านะครับ ถึงจะไปเกิดอยู่กายหยาบไหน แต่ดวงจิตก็ยังเอากรรมเก่าของเราเนี่ย ไปชดใช้ต่อ คือมันจะไม่จบไม่สิ้น นะการตายไม่ใช่การหมดกรรมนะ หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยตายแล้วก็หมดกรรมมันไม่หมดครับ คุณไปอยู่กายหยาบใหม่ในชาติหน้า คุณก็เอากรรมไปชดใช้ต่อ คุณเคยโกงคนอื่น ชาติหน้าคุณก็โดนโกงคืน มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ครับ คือเราต้องหยุดพวกนี้ทั้งหมดเลย หยุดตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้นะครับ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ผมก็เคยโกงคนอื่นมาก่อน ผมก็โดนโกงเหมือนกัน มาชาตินี้ผมก็โดนหนักนะครับ ผมเคยทำชั่วมาเยอะนะครับ แม้แต่ชาติปางก่อนเนี่ยปู่ ศรีสุโธท่านเคยบอกว่าทำไมผมทำบุญอยู่ทุกวันนี้นะผมทำบุญผมใส่บาตรทุกวันนะน่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วนะก็ไม่เชิงทุกวันนะครับก็มีตื่นสายบ้างกันแหละเนาะนะครับสวดมนต์ทุกวันนะครับ ก็ชีวิตถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นไประดับหนึ่งแล้วก็มันก็ร่วงลงมาอีก นะครับ ดีขึ้นไปแล้วก็ร่วง เป็นอย่างนี้มา2 ครั้งแล้วนะแต่ว่าปู่ก็ยังมาบอกว่า มันกรรมของเราน่ะ มันก็ยังมีอยู่นะครับ กรรมก็ยังมีอยู่ เราก็ต้องชดใช้ไปด้วย นะครับทำบุญแล้วยังไม่ได้ดี บางคนทำบุญวันนี้พรุ่งนี้โดนรถชนก็มี คือกรรมมันส่งผลก่อน บุญที่เราทำน่ะเราทำกรรมดี เราทำกรรมดีแต่มันยังไม่ส่งผล แต่กรรมชั่วมันมา กรรมชั่วจากอดีตนะครับ มันมาก่อนไงนั่นแหละครับ คือทำดีแล้วไม่ได้ดี มันจะประมาณนี้ คนไม่เข้าใจนะครับ บางคนทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็เลยมีที่มาว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่นแหละครับ คือกรรมดีที่เราทำในตอนนี้นะมันยังไม่ส่งผล แต่กรรมเก่าที่เราทำชั่วมาก่อนนะมันส่งผลก่อน